สวัสดีจ้า วันนี้อยากกินไข่ตุ๋นจ้า นี่ทำร้อนๆใส่ในหม้อนะคะ ให้ชมก่อนยังไม่ค่อยสุกดีเลยจ้า นี่ปิดฝาก่อนนะคะ สักพักหนึ่งก่อน รอก่อนจ้า วันนี้ทำไข่ตุ๋นร้อนๆ อากาศครึ้มๆก็ไม่อยากจะไปหากับข้าวเลยจ้ะ เปิดชมก่อนจ้า นี่จ้ะ ขึ้นเยอะเลยแม่ก็บีบมะนาวใส่นะคะ ปิดอีกสักพักหนึ่งก่อนก็สุกแล้วจ้ะ ปิดฝาก่อนจ้า ถ้าเราเปิดฝาออกไอมันจะ ออกหมดแล้วมันไม่สุกนะคะ อันนี้กาแฟแม่ก็กินกาแฟรอก่อนนะคะ ตรงที่ทำกับข้าวนี่แหละจ้ะ เปิดดูก่อนสุกยังจ้า อือสุกแล้วจ้ะ ไข่ตุ๋นขึ้นมากเลย ขึ้นจริงๆเลยบีบมะนาวใส่นะคะ สวัสดีค่ะ